สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ลาว เตรียมสมาร์ทซิตี้รับโครงข่ายคมนาคม ห้ามซื้อขายโอนที่ดิน สอง พื้นที่ในเวียงจันทร์ นครหลวงเวียงจันทร์ได้สั่งห้ามทำธุรกรรมที่ดินทุกชนิดในพื้นที่สองเมืองในเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกเพื่อเตรียมสร้างเมืองอัจฉริยะเพื่อรองรับโครงข่ายคมนาคมเชื่อมจีนลาวแล้วก็ไทยครับ และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับสำนักว่าการนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีหนังสือแจ้งการสั่งห้ามทำธุรกรรมใดๆเลยนะครับบนที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ห้าบ้านนะครับก็คือเมืองไซเซษฐาและอีกเจ็ดบ้านของเมืองหาดทรายฟองโดยห้าบ้านในเมืองไซเซษฐาประกอบด้วยบ้านจอมศรีบ้านนาควายใต้บ้านนาควายกลางบ้านนาโนบ้านนาไหส่วนเจ็ดบ้านในเมืองหาดทรายฟองได้แก่บ้านดงโพแห่บ้านคำเจริญบ้านหนองแปนเหนือบ้านหนองแปนใต้บ้านเชียงควรบ้านท่าพระและบ้านหนองพงธุรกรรมที่ถูกสั่งห้ามมีตั้งแต่ห้ามบุคคลนิติบุคคลเจ้าหน้าที่รัฐบุกรุกหรือเข้าไปกระทำการใดๆในพื้นที่นี้นะครับส่วนผู้ที่อาศัยหรือครอบครัวที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ที่นี้ที่อยู่แล้วห้ามปลูกสร้างเพิ่มเติมต่อเติมหรือขายจำนองโอนสิทธิ์การใช้ที่ดินขุดหนองรวมถึงการขุดหน้าดินครับเหตุผลที่ต้องมีคำสั่งนะครับก็เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวถูกให้กำหนดเป็นพื้นที่พัฒนาเป็นเมืองอัจฉริยะหรือเมืองทันสมัยสมาร์ทซิตี้นะครับแล้วก็กำลังจะมีการสำรวจปักปันเขตที่แน่นอนก่อนเริ่มโครงการจึงจำเป็นต้องสั่งห้ามการกระทำธุรกรรมทุกอย่างเอาไว้ก่อนนะครับ เมืองหาดทรายฟองอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวเมืองเวียงจันทร์และอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเมืองหนองคายเป็นที่ตั้งของโครงการเวียงจันทร์โลจิสติกส์พาร์คท่าบกและศูนย์ขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่นครหลวงเวียงจันทร์รวมถึงเป็นที่ตั้งของสถานีสินค้าเวียงจันทร์ใต้ของโครงการทางรถไฟลาวจีนและสถานีรถไฟท่านาแล้งที่เชื่อมกับโครงข่ายทางรถไฟของไทยผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สถานีหนองคาย เมืองไซเซษฐาอยู่ทางตะวันออกของตัวเมืองเวียงจันทร์เป็นที่ตั้งของเขตพัฒนาครบวงจรไซเซษฐาและเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงไซเซษฐาอยู่ทางใต้ของเมืองไซธานีซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ต้นทางของโครงการรถไฟลาวจีนที่กำลังจะเปิดให้บริการในวันที่สามธันวาคมนี้เมืองไซเศรษฐาจึงเป็นพื้นที่เชื่อมต่อเส้นทางรถไฟลาวจีนกับโครงข่ายรถไฟลาวไทย รัฐบาลลาวได้มีโครงการจะพัฒนาเมืองอัจฉริยะในนครหลวงเวียงจันทร์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีหกสามและวันที่สี่กุมภาพันธ์ในปีนี้ทางกรมที่ดินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับรองพื้นที่เขตเมืองอัจฉริยะให้อยู่ในเขตเมืองไซเศรษฐาและหาดทรายฟองจากนั้นในเดือนกรกฎาคมเจ้านครหลวงเวียงจันทร์ได้แต่งตั้งคณะชี้นำเพื่อสำรวจเก็บข้อมูลเนื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ของทั้งสองเมืองก่อนเริ่มขั้นตอนสำรวจความเป็นไปได้ของโครงการเมืองอัจฉริยะ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ